ข้อซ้ายข้อซ้ายครับหมวกกันน็อกครับไม่มีครับทำไมมีหมวกกันน็อกแล้วไม่ใส่ครับ
มันไม่เท่ไงใส่ทำไมเออ
มันไม่เท่หรอครับ และมันผิดกฎหมายครับรู้ไหม
เอาจริงเหรอ
กฎจราจรครับได้ครับเดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีการใส่หมวกกันน็อกที่ถูกต้องกันนะครับ
อ๋อ
เลือกสวมหมวกที่ได้รับเครื่องหมายรับรองจาก มอก แข็งแรง ทนทาน และมีคุณภาพ ตรวจสอบสายรัด อย่าให้แน่นจนเกินไป หรือหลวมจนเกินไป ถ้าพร้อมแล้ว เตรียมตัวออกเดินทางได้ สวมใส่ทุกครั้งก่อนการขับขี่จักรยานยนต์ ขอสามคำให้ นสท นสท
น้องคะ พี่ขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ ได้ค่ะ อ่า พี่ขอสามคำให้กับเวรจราจรโรงเรียนสตรีทุ่งสงหน่อยได้ไหมคะ ดีเยี่ยมมาก ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมคะ อ๋อได้ค่ะ ได้ค่ะ โอเคค่ะ อ่า ขอสามคำให้กับเวรจราจรโรงเรียนสตรีทุ่งสงหน่อยค่ะ เอ่อ
โคตรจะเก๋เลยค่ะทุกคน
สุดเท่เลย
So proud of you ค่ะ ปังมาก ๆ ค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะเลิศค่ะ
อาณาจักรฟ้าขาวแสนพราวเพรอ ก่อกำเนิดกิจกรรมสัมสาสิน
สุดท้ายนี้ใส่หมวกกันน็อคปลอดภัย ใส่ใจกฎจราจร